สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับน้องชมพู่กุ๊กกิ๊กคนนี้คนเดิมเพิ่มเติมคือเหมือนเดิมนะคะ วันนี้น้องพู่จะพาทุกคนไปติดตามการทำงานของน้องพู่หนึ่งวันนะคะ อยากรู้ว่าน้องพู่จะทำงานประมาณไหนทำงานอะไรไปติดตามชมคลิปเลยค่ะ let's go โอเคค่ะ ตอนนี้พู่ก็ถึงที่ทำงานของพู่แล้วนะคะ คือหน้าโรงเรียนวัดเพลงแปดนะคะ พู่ทำงานเป็นแม่ค้าขายของขายผลไม้นะจ๊ะ เดี๋ยวพู่ขอตัวเรียงของก่อนนะคะ ลมแรงมากทุกคนวันนี้ เดี๋ยวพู่ขอยกส้มเทนิดนึงนะคะ อาจจะบังกล้องนิดนึงนะคะ ลมแรงมากๆทุกคนตรงนี้ก็เป็นการขายทางผ่านนะคะ ไม่ได้เป็นตลาดนัดหรืออะไร แถวนี้ก็จะมีร้านขายของขายขายขนม ขายดอกไม้ ขายพิซซ่านะจ๊ะ มีน้ำขายนะคะ มีผลไม้ดองขายนะคะ ถ้าว่างๆก็แวะมาอุดหนุนกันได้นะคะ พู่ขอตัวไปเรียงของก่อนนะจ๊ะนี่ค่ะ เรียงเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะคะ
ได้หมดแหละ
แต่ยังไม่ครบทุกอย่างนะจ๊ะ วันนี้มีกล้วย มีมะม่วง มีลำไย มีองุ่น มีสาลี่ มีแอปเปิล มีส้มนะคะ
ส้มสี่สิบจ้า
เดี๋ยวพู่ขอตัวขายของก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาเม้าท์มอยกันต่อนะ ก็พู่ก็มาขายของทุกวันนะคะ วันตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะคะ พู่ไม่ได้หยุดนะ อ่า เริ่มขายตั้งแต่ตอนบ่ายสองถึงทุ่มหนึ่งนะคะ
อันนี้สามห้าอันนี้เอาให้ได้โลไหมเหลือแค่นี้แค่นี้นะ
นี่ก็คือ skill การขายของพู่นะคะ ก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ
สองบาทจ้า
มาค่ะ ผมยุ่งนิดนึงขอมัดผมหน่อยนะกันนะจ๊ะไปดู skill การขายของต่อจ้า
ลำไยโลสี่สิบจ้าองุ่นโลละร้อยจ้าอันนี้เป็นลายเมตรไม่ใช่ไข่ปลามันก็เลยอะไรดีคะแม่ทำยากล่องหนึ่งโลสี่สิบจ้า อันนี้เจ็ดขีดยี่สิบแปด สี่สิบสามจ้า ค่ะ โลสอง
skill การขายที่รวดเร็วทันใจ กระทัดรัดเสียงหวานต้องแม่ค้าร้านนี้นะคะ โอเคค่ะ ขณะนี้ก็เป็นเวลาหกโมงเย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวผู้ขอตัวเก็บของกลับบ้านนะคะ เนื่องจากมันเงียบแล้วเนาะ ก็จะไม่ได้อยู่เย็นจนแบบอะไรปานนี้นะคะ ก็เก็บเสร็จแล้วนะคะ แต่ด้านฝั่งนู้นยังมีร้านพอขายของอยู่นะ เจอกันในคลิปหน้านะคะ ก่อนจะไปผู้ฝากกดไลค์ กด subscribe และคอมเมนต์นะคะ อยากให้ผู้ทำคลิปอะไร คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปโพสต์นี้ได้เลยนะคะ คลิปวิดีโอนี้นะจ๊ะ ผู้ยินดีที่จะนำคลิป ความคิดเห็นของทุกคนนะคะ มาปรับปรุงแล้วก็มาทำคลิปวิดีโอนะคะ อยากได้แบบไหน คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะจ๊ะ กด subscribe ถึง หนึ่งพัน ซับไวๆนะจ๊ะ บ๊ายบาย มุม